สวัสดีค่ะ วันนี้น้องนิสาทำอะไรเอ่ย
คอนเฟก
อ่า คาราเมลคอนแฟกนะคะ วันนี้ทำเยอะเลย ทำแจกด้วยนะคะ วันนี้ทำแจกด้วย อ่ะ น้องนิสาชิมดูสิ กรอบไหม เออ เอาที่อบที่เย็นหน่อย โอ้โห อื้อหือ ฟังเสียง อีกทีค่ะอีกที อีกที อีกทีกรอบ เราใช้ เอ เอส เอ็มอาร์ใช่ไหม
อู้อันนี้ร้อนอ่ะ
อันนั้นเพิ่งอบออกมาค่ะลูก เอาชิมเลย อ่าค่ะ
เอาอันนี้ดีกว่า
หยิบเลย กรอบ อื้อหือ เอาเยอะ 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 อันนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เพิ่งอบมา อืม อ่ะ
เอาอันนี้เอาก่อนดีกว่า
อ่ะ อืม กรอบมาก กรอบมาก อร่อยไหมคะ หวานมันไหม เราใส่น้ำผึ้งอย่างเดียวนะวันนี้ หอมน้ำผึ้งไหม เมื่อเราไปซื้อน้ำผึ้งมาขวดใหญ่เลย
อืม
อร่อยไหมคะ หวานกรอบเนาะ ลองชิมอันนี้ดูสิคะ อ่า อันนี้มันเป็น corn ใช่ไหม อ่า อันนั้นเป็นคอนแฟก อันนี้ corn อร่อยไหม เป็นยังไงบ้าง กรอบเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็เหมือนกันแต่ว่าชอบอันนี้มากกว่า
อืม อ่า ใช่ค่ะ อันนี้มันคนละอันกัน อันนี้เป็นยี่ห้อ corn อันนี้เป็นคอนแฟก อ่า โอเค น้องนิสากินก่อนพลางๆ เราอบต่อ โอ้โห อร่อยมาก นั่งเรียนไปด้วยกินไปด้วยฟินเลยเนาะ โอเค วันนี้น้องนิสาไปก่อน พรุ่งนี้ทำอะไรกันต่อ เราค่อยมาดูกันเนาะ โอเค น้องนิสา บ๊ายบายค่ะ